ตอนที่ 1825 ในฐานะตัวตนที่ทรงพลังในอันดับต้นๆของกลุ่ม เพียงแค่กลิ่นอายที่เขาปลดปล่อยออกมา มันก็น่าสะพรึงกลัวมากแล้ว ในขณะที่เขากำลังก้าวเดินเข้าหาหลินเทียน ด้วยท่าทีเช่นเดียวกับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ท่าทีและการแสดงออกของหลินเทียนกลับเฉยเมยเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ฐานการบ่มเพาะของเขาก็ถูกยกระดับขึ้น จนอยู่ในเขตแดนเทพสวรรค์ขั้นกลางแล้ว แล้วนี่ยังจะให้เขาใส่ใจอีกฝ่ายอยู่อีกงั้นหรือ ก่อนที่เขาจะก้าวออกไปหนึ่งก้าวและหายตัวไปในทันที และด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เขาก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของชาวซุนในทันที ในขณะที่ดวงตาของอีกฝ่ายพลันหรี่เล็กลง เพราะเขาสามารถรับรู้ได้ในทันทีถึงความเร็วที่เพิ่มขึ้นของหลินเทียน ในเวลานี้หลินเทียนไม่เพียงมาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาเท่านั้น เขายังชกหมัดตรงที่ดูธรรมดาธรรมดาออกไป บุ้ม เสียงระเบิดพลันดังขึ้น พร้อมกับมิติโดยรอบของสถานที่แห่งนี้เกิดการสั่นไหวและบิดเบี้ยวราวกับพวกมันกำลังจะพังทลายลง หมัดดังกล่าวทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง แม้แต่ชาวซุนผู้ทรงพลังก็ถึงกับม่านตาหดเล็กลง เพราะในเวลานี้เขาแทบจะไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ นั่นจึงทำให้เขาประสานมือที่หน้าอก เพื่อปิดกั้นการชกของหลินเทียน เพียงพริบตา หมัดและท่อนแขนได้ปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่มันจะส่งอีกฝ่ายปลิวออกไปไกลหลายพันเมตร องค์ชาย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เหล่าผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสต่างก็ต้องรู้สึกตกตะลึง เพราะพวกเขารู้ดีว่าหลินเทียนในตอนนี้ได้ยกระดับการบ่มเพาะโดยอาศัยเม็ดยาเท่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในเขตแดนเทพสวรรค์จริงๆ แต่ชาวซุนที่ถือเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มโอรสสวรรค์แถมมีระดับการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนกึ่งราชาเทพ และยังสามารถสังหารตัวตนระดับราชาเทพขั้นต้นได้อย่างสบายๆ แต่ตอนนี้เขากลับถูกหลินเทียนชกปลิวออกไปด้วยหมัดเดียว นั่นจึงทำให้แม้แต่โอรสสวรรค์ที่เหลืออีก8คนได้แต่หรี่ตามองพร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไป สุดยอดไปเลยจระเข้เบญจธาตุได้ตะโกนขึ้นจากด้านหลัง ในขณะที่หลิงหยุนก็ได้แต่พึมพำออกมา บุ่ม ห่างออกไปหลายพันเมตรคลื่นพลังโกลาหลอันยิ่งใหญ่ได้ถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะที่อีกฝ่ายกลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆแม้แต่น้อย แต่ดวงตาของเขากลับจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ซึ่งเป็นราวกับกระบี่สวรรค์สองเล่มที่กำลังทิ่มแทงเข้าใส่หลินเทียน โดยที่ไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไร ก่อนที่อีกฝ่ายจะก้าวเดินออกไป และโจมตีเข้าใส่หลินเทียนโดยตรง ปรากฏเสียงระเบิดพลันดังขึ้น พร้อมกับอักขระที่ถูกหลอมรวมขึ้นจากพลังโกลาหลมากมายลายล้อมรอบตัวของอีกฝ่าย ซึ่งราวกับมันสามารถสยบได้ทุกสรรพสิ่ง ในขณะที่หลินเทียนได้คำรามออกมาอย่างเย็นชา ก่อนจะก้าวเดินออกไปตรงหน้า พร้อมกับผนึกสีวิถีที่ค่อยๆถูกหลอมรวมขึ้น ในขณะที่อักขระโบราณรอบตัวของชาวซุยค่อยๆหมุนวนออกไป ก่อนจะปกคลุมทั่วพื้นที่ องค์ชาย นี่เขา ผนึกแห่งการทำลายล้างชั่วนิรันดร์นี่เขาคิดจะทำอะไร เมื่อเห็นหลินเทียนสังเวยทักษะต่อสู้ออกมา มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสนับพันต่างก็รู้สึกตกตะลึง ในขณะที่โอรสสวรรค์อีก8คนของตระกูลเคออสต่างก็หลีตาลง และจ้องมองออกไปทางหลินเทียนเพราะเคล็ดวิชาที่เขาสังเวยออกมานั้น มันไม่ธรรมดาเลย แต่ในทางกลับกัน พวกไปจีฉีกลับไม่ได้มีท่าทีเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกเขาล้วนแต่รู้ดีว่าหลินเทียนนั้นครอบครองทักษะวิชาต่างๆมากมาย ซึ่งนั่นยังรวมไปถึงทักษะวิชาของเจ้าสวรรค์อีกด้วย การปะทะกันยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่หลินเทียนและชาวซุยยังคงปะมือกันไม่หยุดหย่อน พร้อมกับอาวุธและทักษะวิชาต่างๆ ที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ และในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้ตะลีตามองออกไป หลังจากการเผชิญหน้ากันสั้นๆ เขาก็ตระหนักดีว่าชาวซุยน่าสะพรึงกลัวเพียงใด และแข็งแกร่งมากขนาดไหน ในขณะที่เขากำลังคิดเช่นนั้น ฝ่ายตรงข้ามก็มีความคิดไม่ต่างกันนัก แต่สิ่งที่อีกฝ่ายไม่อยากจะเชื่อก็คือ เขาได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับพลังของหลินเทียน เจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มาก และดูเหมือนว่าข้าคงต้องใช้เวลาพอสมควร ถึงจะสามารถลบเจ้าออกไปได้ อีกฝ่ายได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างเย็นชา เขาที่บ่มเพาะมาจนถึงตอนนี้ และได้หล่อหลอมร่างกายมากมายด้วยสมบัติล้ำค่า แถมในตัวของเขายังมีสายเลือดของราชาโกลาหลอีกด้วย และในปัจจุบันยังเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มโอรสสวรรค์ ซึ่งต่อให้ตัวตนระดับราชาเทพขั้นต้น แม้จะทรงพลังเพียงใด แต่หากยืนอยู่ต่อหน้าเขาแล้วก็ไม่ต่างจากมดปลวก แต่ในตอนนี้หลินเทียนที่เป็นเพียงเขตแดนเทพสวรรค์ขั้นกลาง ในช่วงเวลาสั้นๆกลับสามารถต่อกรกับเขาได้ถึงขนาดนี้ นั่นจึงทำให้เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันเล็กน้อย ในขณะที่หลินเทียนยังคงไม่พูดอะไร ก่อนที่เขาจะสังเวยเคล็ดวิชากระบี่สุคนสวรรค์ พร้อมกับคลื่นกระบี่ที่ปกคลุมทั่วท้องฟ้า ก่อนที่เขาจะสังเวยผนึกสีวิถีออกมาอีกครั้ง ด้วยพลังของระดับเทพสวรรค์ขั้นกลาง มันจึงส่งผลให้มีแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว กดทับลงมาอย่างที่แห่งนี้ พร้อมกับดวงตาของชาวซุยที่จ้องมองออกไป ในขณะที่ร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยอักขระมากมาย พร้อมกับกลิ่นอายที่แข็งแกร่งซึ่งถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งภายใต้การเผชิญหน้าอย่างดุเดือดของหลินเทียน ทุกการโจมตีของชายผู้นี้เต็มไปด้วยพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึง และภายใต้การโจมตีของทั้งสอง พลังที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาก็แทบจะเทียบกันได้ ซึ่งฉากดังกล่าวทำให้ผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสต่างก็รู้สึกหวาดกลัว เพราะพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่า มนุษย์ที่อยู่เพียงเขตแดนกึ่งเทพแท้จริงขั้นกลาง หลังจากที่ใช้เม็ดยาเพื่อยกระดับพลัง จะสามารถต่อกรกับโอรสสวรรค์ของพวกเขาได้อย่างสูสีเช่นนี้ แต่ถึงกระนั้นนี่ก็เป็นพลังที่หยิบยืมมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่หลังจากนี้อีกไม่นาน ท่านชาวซุยจะต้องสามารถจัดการกับอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอน เหล่าผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสต่างก็พึมพำออกมา ทันใดนั้น สายตาของใครบางคนก็จ้องมองออกไปทางเสี่ยวไทซูและกลุ่มพวกของพวกเขาที่อยู่ไกลออกไป โดยมีประกายแสงเย็นวาบส่องผ่านในดวงตาของพวกเขา ก่อนที่พวกเราจะจัดการกับเจ้านี่ก็ไปจัดการกับพวกมดปลวกเหล่านั้นก่อน หลังจากที่ฝ่ายกล่าวจบ ชายคนหนึ่งก็ได้ก้าวเดินออกไปตรงหน้า พร้อมกับพุ่งตรงเข้าหาเสี่ยวไทซูและคนอื่นๆ ซึ่งคนผู้นี้มีฐานการบ่มเพาะอยู่ที่เขตแดนเทพสวรรค์ขั้นปลาย ในขณะที่ชายคนนี้ก้าวเดินออกไปตรงหน้า เพื่อคิดจะลงมือสังหารเสี่ยวไต้ซูและคนอื่นๆ มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะอีกหลายคนของตระกูลเคออสต่างก็เคลื่อนที่ออกไปพร้อมกัน เพื่อหมายจะสังหารพวกเขาเช่นเดียวกัน ซึ่งหลินเทียนที่กำลังปะมือกับชาวซุนอยู่นั้น เขาก็สามารถรับรู้ได้ถึงเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น และในเวลานี้เมื่อเห็นผู้บ่มเพาะตระกูลเคออสคนอื่นๆกำลังพุ่งเข้าหาพวกเสี่ยวไต้ซูมันก็ทำให้เกิดประกายแสงเย็นว่าผ่านขึ้นในดวงตาของเขา โดยที่เขาไม่กล่าวคำใด ก่อนจะโบกมือออกไปตรงๆ พร้อมกับคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ขนาดใหญ่ที่ฟาดฟันออกไป พร้อมกับคลื่นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึง และพลังโจมตีที่แข็งแกร่งนี้ทำให้ผู้บ่มเพาะคนอื่นๆที่กำลังพุ่งตรงเข้าหาเสี่ยวไต้ซูได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน และทำให้พวกเขาทั้งหมดได้แต่หยุดเพื่อสร้างโล่ป้องกัน จากคลื่นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวที่กำลังพุ่งเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ที่หลินเทียนฟาดฟันออกไปนั้น มันทรงพลังอย่างมาก และส่งผลให้ม่านพลังต่างๆที่คนเหล่านี้สร้างขึ้น ถูกบดขยี้ไปในทันที พร้อมกันนั้นก็ทำให้พวกเขาหลายคนถูกโจมตี พร้อมกับร่างระเบิดในทันที ก่อนที่จิตวิญญาณของพวกเขาจะถูกลบหายไปภายใต้คลื่นกระบี่อันทรงพลังนี้